แต่พวกคุณเนี่ย วันนี้ก็ได้ นั่งวิปัสสนาสมาธิ ไหวหรือเปล่าคะ เขาพูดถึงอ้อเหรอเขาเจ็บไง เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเครื่องโกรธ จำเลยรักเหรอ เปลี่ยนเป็นเพลงจำกูไว้ <laughs> อ้อจะจัดการเขาด้วยวิธีการทางกฎหมายเท่านั้น ไม่นอกกติกาแน่นอน อืม เก่งให้ตลอดนะคะคุณแม่ อ้อแค่มีข้อมูลให้กับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้น เออ แม่ไม่กลัวอะไรแม่ก็กลัวศาลและสรรพากรไว้ด้วยก็ดีนะคะ อย่ามั่นมากคุณรู้ไหมถ้าโดนคดีฟอกเงินฟอกเงินจะเกิดอะไรขึ้น ยึดทรัพย์นะคะ อืม ใครก็ช่างที่พูดถึงลูกเขา ไม่เข้าข้างไม่เห็นด้วยนั่นคือศัตรูแปลว่าคุณแม่มีศัตรูคนไทยทั้งประเทศแหละค่ะ พวกคุณเป็นแค่คนแค่ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศไทย ก็มีพวกแอดมินเนี่ยอยู่ในเนี้ยที่ไปก้มกราบวันที่ไปกองปราบเนี่ยมีแต่พวกเนี้ยที่ไปอยู่ยี่สิบกว่าคนเนี่ยจากหกสิบกว่าคนเนี่ยพวกมึงเนี่ยที่ไป มีแค่นี้แหละ ฟ้องให้หมดค่ะ คุณเห็นไหมที่ไปเชียร์เนี่ยอู้ยศรัทธาอาจารย์น้องนั่งสมาธิแล้วเห็นผลเห็นแสงสีทอง นี่โอ้มโนไปเอาดอกไม้ไปก้มกราบ มันมาจากในนี้ค่ะรายชื่อมันมาจากในนี้คนพวกนี้คือแอดมิน ปิ๊งไหมทุกคนปิ๊งยัง ปิ๊งไหม ปิ๊งเลย นี่ชื่อนามสกุลนางสาวจุดจุดจุดนิกเนมแม่จุดจุดจุดหน้าที่ประธานแม่น้อง ที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่งจุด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 นี่คือหน่วยซิล สองนายจุดจุดจุดพ่อ จุดจุดจุด เป็นพ่อของเด็กจังหวัดสุราษฎร์ เป็นหน่วยซิลเขาตั้งกันนะ หน่วยซิลหน่วยซิลก็คือหน่วยที่ประกบติดกับเด็ก โอ้เนี่ย มีหมดละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหมดนะคะ อย่าคิดว่า รายชื่อพวกคุณเราจะหาไม่ได้นะนี่คือชื่อ นี่คือชื่อนี่คือหน้าที่ของแต่ละคนที่เป็นแอดมินนะคะ มีหมดนะ อ๋อไม่ได้แค่ออกมาแพร่มนะเอามีข้อมูลนะ ทำไมเขาถึงเกลียดอ้อไง นี่ไงเขาถึงเกลียดอ้อไง เอ๊ะวันนี้สายลับเอากระเป๋าอะไรไปอีกดีนะ ไลฟ์ฉ่ำกับทนวยอ้าวทนวยออกมาไลฟ์ได้แล้วเหรอทนวยออกมาไลฟ์ได้แล้วเหรอ ใช่ไงข้อมูลเยอะเขาเลยไม่ชอบไง งานนี้อ้อต้องขอบคุณมูลนิธิกองทัพธรรมทนายอนันต์ชัยขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ทำให้เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการและจัดการแก๊งเชื่อมจิตนี้สักที บางคนถามว่าเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบอ้อพูดอยู่แทบทุกวัน ตั้งแต่อ้อทำมาธันวาคมนะคะ มันไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรัฐเลย อ้อทำได้แค่เปิดโปงขบวนการนี้เขาก็ยังไม่หยุดไง แต่ อ้อบอกว่าเรื่องนี้ เราเริ่มนับหนึ่งก็คือวันที่สิบสามพฤษภาคมที่เราไปยื่นที่กองปราบ ฉะนั้นก็ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา ตรวจสอบหาหลักฐานสอบ ปากคำต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
ยังไม่ยังไม่ถึงเดือนเลย
ยังไม่ถึงเดือนเลยทุกคนใจเย็นๆนะคะ เราทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายดีที่สุด เขาจะหยุดไหมมีคนว่าเขาจะหยุดไหมถ้าศาลสั่งเขาไม่หยุด เขาก็ติดคุก คุณเข้าใจไหมคะ ถ้าศาลสั่งแล้วเขาไม่หยุดเขาก็ติดคุกเขาจะยอมเสี่ยงติดคุกเหรอคะ จะฟ้องพี่อั๋นเหรอฟ้องเลย
อ่าน
พี่อั๋นภูวนาถ
ฟ้องเรื่องอะไรวะ
ฟ้องให้หมดทั้งประเทศเลยค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าการฟ้องร้องคนคนหนึ่งไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดคุณก็ต้องเอาลูกคุณเที่ยวขึ้นโรงขึ้นศาลอย่างนี้ไม่จบ แล้วเด็กเขาจะรู้สึกยังไง เพื่อนลูกคุณจะรู้สึกยังไงว่าโอ้โห คุณไม่ได้สามารถไปเฝ้าลูกคุณได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในโรงเรียนนะคะ ถูกไหม ไม่รู้ฟ้องเรื่องอะไร ข้อหาเยอะจัด เยอะแยะไปหมด เห็นว่าจะฟ้องพี่อั๋น ถ้าอย่างนี้นักข่าวสื่อมวลชน ไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ไม่สามารถตีแผ่อะไรได้เลย แล้วเสือกเอาลูกตัวเองออกมาสู่สังคมโซเชียลทำไม บอกแล้วว่าทำไมไม่เอาไว้ในบางบาดาลเล่นกันอยู่ในบางบาดาลนู่นออกมาทำอะไร ฮะ ออกมาทำอะไร ไปเล่นปั่นแปะกันในถ้ำหนูค่ะ
ทำยังไงอะ
ไปซื้อลูกแก้วมาให้ลูกเล่นดีดกันอยู่ในถ้ำผู้ไม่ต้องออกมาสู่สังคม
ของลูก
เข้าใจไหม
ไม่มี
มีของลูกไหม
ไม่มี
จะแบ่งกินก็แบ่งของพี่ปาร์คห้าไม้
เตอร์เอามาสิลูก
ใส่น้ำจิ้มมาด้วยครับ
เอ้า อะไรวะ
ฟ้องว่าหัวล้านใครไปพูดเราไม่เคยพูดว่าเขาหัวล้าน นี่เธอพูดเองนะฉันไม่ได้พูดนะ
กินเจ้าบ้าน
มันเป็นลักษณะของบุคคลอ่ะ มัน
ตอนนี้เขาไลฟ์อยู่เหรอ
มันไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือ
ไหนขอเข้าไปดูสิ ตอนนี้เขาไลฟ์อยู่เหรอ อ๋อไลฟ์เพิ่งจบเดี๋ยวก็มีคนตัดมาลงละค่ะ
จะฟ้องจะฟ้อง
ฟ้องตรงฟ้องตรงเดี๋ยวฟ้องตรงให้หมดเลยฟ้องตรงนี่ว่าจะไม่ทำท่านี้แล้วนะรู้สึกเป็นความอุบาทกับชีวิตตัวเอง อุตส่าห์สลัดร่างนี้ออกไปแล้ว
อุ้ยมาดูสี่พันเลยเหรอเขาดูอะไรกันอ่ะ
ต้นอ้อฟ้องตรงเลยฟ้องตรง ฟ้องอ้อข้อหาอะไร คุกกลมข่มขู่คุกคามทารุณกรรมเหรอคะ ดิฉันไปทารุณกรรมอะไรลูกคุณพวกคุณไม่มีปัญญาออกไปหาซื้อข้าวแดกเองนี่คุณทารุณกรรมอะไรก่อน อ้อฟ้องกลับแน่นอนค่ะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวอ้อจะไปสอนอทองหล่อ คุณจะได้มาสอนอทองหล่ออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอดู